เชียเรอร์ชี้ ปืนแชมป์ อลัน เชียเรอร์ ยอดตำนานแห่งเกาะอังกฤษ English Premier League เผยบทวิเคราะห์ ปืนใหญ่มีโอกาสคว้าแชมป์สูง โดยซีซั่นนี้อาร์เซนอลต้องเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน และในตอนนี้ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก หลังจากเชือดไก่เดือยทองคาบ้านอย่างดุเดือด สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลชนะสเปอร์จนหมดจดทั้งรูปเกมและสกอร์ แนวทางการเล่นของมิเกลอาร์เตต้าชัดเจนเสมอมาตั้งแต่ต้นซีซั่น สิบเก้า เกมของปืนใหญ่อาร์เซนอลชนะไปถึง สิบห้า เกม เสมอ สอง และแพ้เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น ซึ่งเกมที่แพ้ปืนใหญ่พ่ายต่อผีแดง สาม ประตูต่อ หนึ่ง ที่โอลด์แทฟฟอร์ด ถึงแม้ปืนใหญ่จะพ่ายต่อผีแดง แต่ก็ยังคงโฟกัสกับเส้นทางของตัวเองเสมอมา และยืนอยู่บนพื้นที่ top four ตลอด ซึ่ง squad depth นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในเกมกีฬาฟุตบอล โดยเชียเรอร์ได้กล่าวต่อว่า ผมคิดว่าสาลิกาดงทีมรักของผม ควรโฟกัสและคว้าแชมป์บอลถ้วยมากกว่าที่จะไปโฟกัส top four เอ็ดดี้ฮาวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับมิเกลอาร์เตต้า แต่ปัจจัยในการหยิบใช้ทรัพยากรนักเตะในทีมยังต่างกันเกินไป ที่จะยืนระยะให้ยาวนานได้เท่ากับบิ๊กทีม และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบทวิเคราะห์ที่อลันเชียเรอร์กำลังคุยผ่านรายการกับคริสบีแวนของ บี บี ซี Sport นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยด้วยนะครับ